อาวาเลนไทน์แหละคนอกหักแต่เปิดตรงเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
เปิดตัว
ไม่ ผมก็ไม่ได้ปิดอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับผมก็ไม่ได้ปิดอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วฮะ
อืม
ก็ไม่ต้องมีใครอกหัก
เออ
แต่เรารู้ใช่ไหมว่าหลายคนแบบว่า อกหักกับภาพนั้น แสงอาทิตย์ตกท้องฟ้า
ไม่แต่ผมก็ไม่ได้ปิดอยู่แล้วเออแสงอุ้ยโทษนะฮะแสงอาทิตย์ตกก็เป็นลงช่วงวันเกิด
อ๋อ
ก็เป็นวันเกิดผมและวันเกิดเขาอะไรอย่างงี้มันก็ไม่ได้ปิดบังอะไรผมก็เปิดอยู่แล้วเพราะว่าในชีวิตประจำวันผมก็ ไปไหนมาไหนไปทานข้าวอะไรก็ปกติทุกอย่าง
ไปแถวไหนคะไม่เห็น
ไม่บอกฮะ
ที่อยู่เหรอคะ
หิวค่ะ
จริงเราตัดสินใจนานไหมคะลี่เพราะว่าแบบเป็นรูปแรกที่เราลงอะไรแบบนี้
<laughs> ครับ ผมว่าก็ไม่ได้ตัดสินใจนานนะเพราะว่าในทุกครั้งที่เวลาออกสื่อหรืออะไรก็แล้วแต่ผมก็บอกทุกคนตลอดว่าผมมีอยู่แล้วครับผมเพียงแค่ว่ามันไม่ได้ผ่านว่าไม่ได้คิดว่าเราจะควรจะเปิดหรือไม่ควรดีเพราะว่าในเรื่องของชีวิตส่วนตัวมันก็มีของเขานะฮะใน
อืม ค่ะ
part ของเขาเนี่ยเราก็ต้องทำความเข้าใจกับเขาว่าเขาโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม เออเอาจริงๆเขาโอเคไหมกับการที่แบบพอเปิดตัวปุ๊บจะโดนจับตามองโดนเปิดวงเปิดรับต่าง
แต่มันก็
ก็โอเคนะเขากับผมก็มองว่ามันไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วเพราะว่าในชีวิตเราก็ใช้ชีวิตกันปกติอยู่แล้วไปเที่ยวไปกินข้าวอะไรปกติฮะ
ๆอืม
แต่ยังมีการแบบไม่ได้แท็กแล้วก็แบบว่าเหมือนไม่ได้รู้ว่าเป็นใครอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็
อันนี้ตั้งใจใช่ไหม
ทุกคนก็ตามหากันอยู่แล้ว
เออ
เออเอาจริงหลายคนบอกว่าทำไมแบบเปิดแล้ว
ฮะ
คือทำไม่บอกไปเลยเออ
ยังไม่แบบไม่เต็มที่ยังไม่เต็มร้อย
ไม่มันก็เออเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขาเราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยว่าเขาอาจจะไม่โอเคหรือเปล่าหรือว่าเขาอาจจะโอเคซึ่งมันก็ต้องคุยกัน
จริงๆลีก็กลัวกังวลว่าหลายคนจะไปเปิดวาร์ปเขา
ก็ กังวลไหมเหรอว่าเรื่องเปิดวาร์ปก็ผมว่ามันก็โดนกันทุกคนอยู่แล้วแหละอืม
แต่เขากังวลมะ
ก็ไม่นะฮะก็เหมือนเราคุยกันก่อนแล้วก็โอเคฮะ
แต่เขาใจแบบการที่แบบเปิดตัวครั้งนี้เขาโอเค
มันก็เป็นการให้เกียรติเขาดี ผมก็รู้สึกว่าการให้เกียรติกันมันก็สำคัญเหมือนกัน
ตอนที่เขามาคบกับเราแล้วเป็นแฟนกันเขารู้ไหมว่าการเป็นแฟนลีก็จะต้องโดนแบบว่าคนอยากรู้ว่าเป็นใครอะไรยังไง
ต่อให้เขาคบกับใครในวงการมันก็ทั้งนั้นแหละครับผมว่ามันไม่ใช่แค่ผมหรอก
อืม อืม
ซึ่งแปลว่าเขาก็เข้าใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ไหมเขาเข้าใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้
อะไรนะฮะ เขาเข้าใจอยู่แล้วครับ
หลังจากนี้เราจะได้เห็นกันมากขึ้นไหมคะลีเพราะว่าลงรูปแรกไปแล้ว feedback
เออจะมีโอกาสแบบเห็นรูปเต็มๆไหมอ่ะ
จะไม่ได้แสงและเงาจะไม่ได้แสงและเงา
มันโอ้ยถามสะเขินเลยมันก็แล้วแต่ สถานการณ์ละกันแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่ความเหมาะสมละกันครับ
อืม
ต้องรอวันพิเศษอย่างนี้เหรอ
ไม่จำเป็นอย่างนั้นนะ
หรือว่าทุกวันคือวันพิเศษ
ก็เป็นอย่างนั้นก็ได้ครับ <laughs> ครับ
ไม่ได้ค่ะ
มันลืมไปเนี่ย
มีคนทายถูกหรือยังในที่เขาหากันเลยอ่ะ
เอ้ยผมไม่ได้ตามเลยผมไม่ได้ตามเลยแต่ว่าในโซเชียลของเขาคนก็น่าจะหากันเจออยู่แล้วแหละ
เออ
เออในส่วนของลีลงได้แล้วในส่วนของเขาสามารถโพสต์ลงได้ไปในไอจีเขาเลย
ผมไม่เคยปิดกั้นเรื่องนี้เลยนะผมก็คือเขาอยากทำอะไรก็อิสระของเขาเลยตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ
แต่เขาก็ยังไม่ได้ลงใช่ไหม
อืม
เขาก็
พี่จะได้ไปดู
<laughs> ไม่ต้องดูหรอกไม่ต้องดูไม่ต้องไปหาดูหรอกฮะ
เออ
แต่จริงๆการลงนี่ขออนุญาตผู้ใหญ่ก่อนนะครับ
คือในส่วนนี้ผมว่าด้วยวัยผม30แล้วอะผมว่าผมโตแล้วแล้วก็แฟนคลับของผมเองก็โชคดีที่เข้าใจในความเป็นมนุษย์เหมือนกันผมก็เป็นแค่คนคนหนึ่งทุกคนก็เป็นแค่คนคนหนึ่งแล้วผมว่าเขาให้เกียรติผมในสิ่งนี้
ค่ะ
แล้วเขาก็ support ผมในสิ่งนี้ผมว่าผมก็เลยไม่ได้ขออะไรแต่ว่าทางที่ค่ายเขาไม่ได้ห้ามอยู่แล้วกับเรื่องนี้อะฮะ
เรียกว่า30แล้วเปิดตัวได้
ผมว่ามันโตแล้วเนาะ30อะมันก็ไม่ใช่แบบเด็กๆอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วอะ
จริง เออ
แต่ลีรับทราบเนี่ยพอเราเปิดมาปุ๊บหลายคนก็ตกใจพี่ย้อนกลับไปคำถามแรกเลยนะรู้สึกว่าหืม
แต่ผมอะไม่แปลกใจนะเพราะผมก็บอกทุกคนอยู่แล้วว่าผมมี
ไอตอน เอ
เออ
ใช่
อ
เออ
กลัวเรตติ้งตกไหมพอเห็นเป็นตัวเป็นตนแล้วว่า
เออกลัวไหม
ผมว่ายุคนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปเยอะเนาะเรื่องของเรตติ้งอะไรบางอย่างมันบางทีเราดูกันที่ผลงานซะมากกว่าผมว่า โชคดีที่คนสมัยเนี้ยเวลาเขาเสพสื่อหรือว่าอะไรเขาก็เหมือนแยกได้ว่าอันไหนคือชีวิตจริงอันไหนคือเรื่องของการทำงานอันไหนคือบทละคร
ค่ะ
อืม
อันไหนคือ part ของวาไรตี้อะไรเงี้ยเขาเข้าใจได้ฮะ
อืม
แฟนๆว่าไงบ้างคะ
อะไรฮะ
แฟนๆว่าไงบ้าง
happy มากครับแฟนๆผมหนุ่มมาลีทุกคนก็คอยสนับสนุนผมเรื่องนี้อยู่แล้ว
อืม เออแล้วในแง่ที่เราตั้งแต่เราคบเขามาในแง่การแสดงของเรา
ฮะ ครับผม
เราค่อนข้างเป็นพระเอกที่เนื้อหอมแล้วก็จูบจริงตรงจุดนี้เขามี complain คอมเมนต์ยังไงบ้างที่ผ่านมา
ก็เป็นเรื่องของงานครับเขาก็เข้าใจเพราะว่าพอเสร็จงานปุ๊บเราก็ไม่ได้ไปต่อยอดอะไรอยู่แล้ว แล้วในการทำงานของเราคือเวลาสมมติเราจะจูบหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องขออนุญาตน้องอยู่แล้วแบบเอ้ยน้องพี่ขออนุญาตนะพี่ขออนุญาตนะอะไรเงี้ยหมายถึงนักแสดงที่เล่นด้วยนะฮะ
อืม
แล้วอย่างเขาเราต้องมีเล่าให้เขาฟังไหมว่า
ต้องขอเขาไหมคะ
<laughs> ก็แล้วแต่เคสครับ
แสดงว่ามันก็มีผลต่อการที่เขาดูผลงานเราตลอด
มันก็มีไหมมันก็ นิดเดียวฮะเขาค่อนข้างเข้าใจในส่วนนี้
เขาห่วงไหม
เออ
ก็มีบ้างผมว่าธรรมดาแหละ ผมก็ห่วงเขาเหมือนกันไม่ใช่ว่า
อืม
อา
เขาแค่ห่วงผมอะไรเงี้ย
เออแล้วในส่วนของ love scene เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบว่าเล่นดูเสมือนจริง
ฮะ
ตรงนี้เขามีแบบว่าแค่นี้พอนะอย่าแบบเอ้ยแอะ
โอ้ยไม่มีไม่มีไม่มีเขาเข้าใจอยู่แล้วมันเป็นเรื่องของงานนะ
ไม่งั้นพี่ถามแบบชาวบ้านเลยไม่มีหรือไม่บอก
ไม่มีหมายถึงว่าผมไม่มีหรือไม่บอกเขา
เออ บอกเขาไหมว่าเออเดี๋ยวมันจะต้องมีอย่าแค่นี้มันจะต้องแค่นี้อะไรอย่างเงี้ย
ว่าจะมีแล้วซีน
ก็มีบอกก็มีบอกฮะมีบอกฮะแต่ก็บอกไม่ทั้งหมดอยู่แล้ว
เออ
ไม่แล้วถ้าเขาไปเจอเองที่เห็นในจออะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่ว่าเหรอ
<laughs> อ่าฮะ ก็ รับสภาพอะ
เออ
เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ใช่ไหมทำไมเราพูดกันอ๋อ
<laughs> ไม่มีมันยังไม่มีก็พูดตอนนี้ก็พูดได้ว่ามันยังไม่มียัง
ยังเนาะ
ชอบ
ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ยังไม่โดนเรียก
ตรงนี้พูดอะ
ยังไม่มี
ว่ายังไม่โดน
อ๋อแสดงว่าก็คือ เคลียร์เป็นเคสๆไป
<laughs> แต่มันยังไม่มีมันยังไม่มีฮะ
เออเพราะว่าที่ผ่านมาเราเป็นพระเอกตัวเบอร์ตัวเต็งไอ้ตัวเต็งของทีม
ครับ
MTV
ฮะ
เรื่อง love scene เราก็มายืนหนึ่ง
มันก็ มันก็ใช่ <laughs> มันก็ใช่ครับแต่ว่ามุมกล้องก็มีอะไรมันก็มีเยอะแยะ
เออ
เนาะ
เอออะไรนะแต่น้อย
<laughs>
อันนี้เขามากี่ปีแล้วอะ
ก็ สักพักหนึ่งเลยฮะ น่าจะ ประมาณปีหนึ่งแล้วฮะ
อืม
โอเคนะขอบคุณค่
โอเคค่ะ
ครับครับ
ะ
ลีหล่อจังเลยลูก
อ้าว
คิดถึงจังเลย